สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน <laughs>
สวัสดีครับ
ทำอะไร
Laga mat.
ไหน Svara på thai ทำอะไร ทำ
ทำ
กับ
กับ
ข้าว
ข้าว
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว
Vad heter กับข้าว
Laga mat.
<laughs> Vad heter här vi ska ทำ
Lasagne.
ลาซานญ่าวันนี้คุณปู่กับคุณย่าจะทำลาซานญ่านะคะ ลาซานญ่าก็มีอันนี้ แผ่นลาซานญ่าเนี่ยค่ะ แผ่นสำเร็จเนี่ย แผ่นสำเร็จ
อืม
เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย แผ่นๆอย่างเงี้ย ก็ทำมาจากแป้งเนาะ ทำมาจากแป้ง แล้วก็จะมี เนื้อ ปกติถ้าเกิดกินเนื้อก็จะใช้เนื้อหมูหรือเนื้อไก่หรือเนื้อ อะไรก็แล้วแต่แต่คุณย่ากินเวกอน ก็จะเป็นถั่วนะคะ ก็จะทำมาจากถั่ว แล้วก็จะมีอันนี้ นี่ซอสมะเขือเทศเหรอ Potato pasta sauce pasta sauce ออกจะคล้ายๆกับซอสมะเขือเทศ แล้วก็อันนี้ Lasagne ซอส ที่จริงเราทำเองก็ทำได้ค่ะ แต่มันมีสำเร็จมาก็ซื้อสำเร็จมาเลย Lasagne ซอสอร่อยไหม
กินได้
ลาซานญ่าซอสจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นอะไรน้ำมันเหรอ olja เหรอ
Olja.
น้ำมันแล้วก็มีครีมเหรอ นี่อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศ
Den är god.
ซอสมะเขือเทศกับ พวก สมุนไพรอะไรต่างๆแล้วก็จะมีชีส จะมีชีสทั้งชีสเวกอน แล้วก็ชีสธรรมดาของคุณปู่ ครึ่งหนึ่งจะเป็นของคุณย่าครึ่งหนึ่งจะเป็นของคุณปู่ <laughs> เรามาทำกันนะคะว่าเริ่มต้นเราจะทำแบบไหน อันนี้คือแผ่นนะคะ แผ่นลาซานญ่าจะเป็นแบบนี้เนาะ อาหารนี่จะเป็นอาหารเข้าตู้อบนะคะ เข้าเตาอบ เรามา
Okej.
ต่อกันเลยค่ะ
Mm. Vi steker det nu.
ก็จะ ผัดไอ้นี้ก่อน ผัดเครื่องก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยการ หั่นหอม หัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่เสร็จแล้วเราก็จะนำมาผัดว่าง
God. Mm.
แล้วนี่ก็เจียวหอมหัวใหญ่นะคะ
Så varm.
เจียวหอมหัวใหญ่ เจียวหอมหัวใหญ่ให้หอมให้สุกนิดนึง ค่อยเอาเนื้อลงนะคะ เนื้อลงผัด เนื้อถั่วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทำสำเร็จมาแล้ว ก็จะเลียนแบบกับ หมูบด
Ja, det blir väl bra.
อ๋อ
Är det ett halvt kilo? Det ska vara 500 gram.
Ja, ungefär. เอา
500 gram.
500 กรัม เนื้อประมาณ500 กรัมนะคะ เอาคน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  ใส่เกลือไปนิดหน่อย Pepper พริกไทยหน่อยนึง เกลือหน่อยนึงพอได้มีรสชาติอ่ะ ชั้นแรกก็ใส่ไอ้ครีมขาวๆไปก่อนค่ะ ครีมขาวๆครีมไอ้ Lasagne ซอสเนี่ยใส่ครีมไปก่อนชั้นหนึ่ง แล้วก็เอาแผ่น Lasagne ลงไปนะคะ แผ่น Lasagne ลงไป มันใหญ่มากก็ตัด
Tror det jag.
ให้มันพอดีกับไอ้นี่นะคะ เป็น นี่โอ๊ย <laughs> แตกหมดแล้ว ให้มันพอดีกับ
Det får bli så.
ผู้ชายทำกับข้าวซกลกซนลน
Så, nu ska vi ha sånt. När det är färdigt.
แล้วก็เราก็เอาเครื่องที่เราผัดไว้ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ง่ายๆทำง่ายๆ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่ามาดูกันนะคะคุณปู่ทำกับข้าว คุณปู่หัดทำกับข้าว
Undrar om det räcker.
ใส่ให้เป็นชั้นไป ชั้นแรกก็คือซอสครีม แล้วก็ชั้นที่สองก็เป็นแผ่น Lasagne แล้วก็ใส่เครื่องที่เราผัดไป ทำเป็นชั้นๆไปนะคะ ออกเซนใส่ครีมใช่ไหม
Nej.
เอาใส่ Lasagne ใส่ก่อน
Lasagne.
ลาซานแผ่น Lasagne เรียกว่าแผ่น Lasagne แผ่น Lasagne Ska vi ugnen
Ja.
แล้วก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟไป 200
Mm.
200
200.
เปิดไฟตู้อบไป200นะคะ ใส่ครีม ใส่แผ่นแล้วก็ใส่ครีมลงไป ครีมลงไปแล้วก็ใส่เป็นชั้นๆลงไปค่ะ ใส่ครีม ใส่แผ่น ใส่เครื่อง แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นชั้นๆไป สุดท้ายก็ใส่ชีสใช่ไหม สุดท้ายสุดก็ใส่ชีส เออ ost เส้นนะ อันโมเตเซไตอุงแหนนเฟิร์ส
Ja, vi får ta osten sist.
คือเอาเข้าเตาอบก่อนสักกี่นาทีอ่ะ Hur många minuter?
30.
30 i ugnen och sen ta lite ost sen นะ
Ja, det kan vi göra.
ใส่เข้าเตาอบประมาณสักครึ่งชั่วโมง 30 นาที แล้วค่อยเอาชีสใส่ทีหลังนะคะ ถ้าเกิดใส่ชีสไปพร้อมไปมันจะไหม้ ชีสจะไหม้ก่อน เรามาดูกันค่ะ ฝีมือคุณปู่จะเป็นยังไง แล้วก็ใส่ชีสลงไปนะคะ ใส่ชีสลงไปข้างบน ครึ่งหนึ่งเป็นของคุณย่า ครึ่งหนึ่งเป็นของคุณปู่ คุณปู่เขาใช้ชีสแต่ธรรมดาของคุณย่าใช้ชีสเวกอน คนละครึ่งค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบอีกประมาณสัก 10 minuter
10 minuter.
Fem
Ja, vi ser när den osten har smält.
ก็ลองดูค่ะว่าเขา
När osten har smält.
แค่ให้ ชีสเขาละลายแล้วก็เอาออก
Vad heter osten har smält?
ชีสละลาย
Cheese.
ชีสละลาย
Lalai. Cheese lalai.
แล้วเอาเข้าตู้อบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูว่า ชีสละลายนะคะ
Cheese lalai.
ชีสละลายก็เอาออกเสร็จแล้วนะคะ Lasagne ฝีมือคุณปู่ มาชิมกันค่ะว่าอร่อยไหม
อืม
สลัดด้วย มีสลัดด้วยนะคะ มาค่ะ Lasagne คุณปู่กับคุณย่า นี่ค่ะ ฝีมืออร่อยเลยนะคะ กินกับสลัด อร่อยไหมคุณปู่
อืมอร่อยมากๆ
Om vi stänger det här, bara hämta mindre. สี่ไหม อร่อยนะคะ กินกับสลัดอร่อย